สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็มาแล้วนะครับ แนวทาง เอาให้รวยนะครับ ประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหา หกแปด นี้นะครับ เด่นหลักร้อยนะครับ ให้มาที่เลขสองนะครับ เลขหกนะครับ และก็เลขแปดนะครับ เด่นหลักร้อย เอาให้รวยนะครับ ต่อมาสองตัวบางนะครับ ให้มาที่ แปดแปดนะครับ แปดสามนะครับ แปดสี่นะครับ แปดห้านะครับ และก็แปดเก้านะครับ สำหรับชุดสองตัวเอาให้รวยนะครับ งวดนี้เด่นแปดนะครับ สำหรับ เอาให้รวยนะครับ ตาให้ผมวิเคราะห์นะครับ ของหวยเอาให้รวยนะครับ ส่วนตัวนะครับ ผมก็มักแปดนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ สองตัวที่ผมมักที่สุดนะครับ ถ้าท่านไหนชอบก็ซื้อ ติดไว้ได้นะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ ผมวิเคราะห์นะครับให้สองชุด เน้นๆนะครับ ชุดแรกนะครับที่ผมมักที่สุดนะครับ ก็คือแปดห้า ห้าแปดนะครับ จะเป็นชุดแรกนะครับ เพราะว่าเลขออกวันเสาร์นะครับ เลขกำลังวันแปดมาหนักๆนะครับ ต่อมานะครับชุดที่สองนะครับ ที่ผมชอบนะครับ ก็คือแปดสาม สามแปดนะครับ นี่จะเป็นชุดที่สองนะครับ ในการที่ผม เก่งให้เน้นๆนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบนะครับ นำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลได้นะครับ ก็สองชุดที่ผมเน้นให้นี่นะครับ ก็ผมมั่นใจนะครับว่า มีสิทธิ์มา ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ ส่วนเด่นหลักร้อยนะครับ มีอยู่สามตัวนะครับ ก็คือสอง หก และครับแปดนะครับ ท่านชอบหลักร้อยตัวไหน นำมาจับคู่ใส่กันได้นะครับ อย่างเช่น สองแปดห้า หกแปดห้า เป็นต้นนะครับ สำหรับชุดสามตัวนะครับ ก็เข้ามาเบิ่งแล้วเป็นกำลังใจ ให้กันนะครับ โดยการ กดไลค์กดติดตามช่องนะครับ จะได้มีกำลังใจในการ มาแบ่งปันแนวทางนะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะครับ จับถูกหวยรวยเบอร์นะครับ